สวัสดีค่ะ วันนี้พามาฉาบฉวยในเมืองสัตหีบนะคะ ในโรงแรมนี้เลยค่ะ Summer Stay ค่ะ ก็เป็นช่วงที่แบบจำเป็นจะต้องมาแถวนี้เพื่อมาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมาหาที่พักที่แบบในเมืองดูเพื่อนได้ยินเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนด้านในของโรงแรมด้านล่างล็อบบี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีส่วนที่นั่งน่ารักไหมคะ แล้วก็สีแบบ feminine มากเลยนะคะทุกคนก็เป็นกำแพงที่แบบวาดเลยสวยๆงามๆนะคะ แล้วบนโต๊ะเนี่ยคือมีความกรุบกริบในเรื่องวางสับปะรดจริงๆบนโต๊ะค่ะทุกคน กรุบกริบมากนะคะ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ คนคะที่เนี่ยก็จะมีเก้าห้องเองนะคะ ก็ขอให้จองมาก่อนนะคะ จะผ่านโดยตรงกับทางโรงแรมก็ได้นะคะ มีทั้ง Facebook และเว็บไซต์เลยนะคะ ก็เข้า ไลน์ ไอ ดี ได้นะคะใน at summerstay แล้วก็เข้า ไอ จี Facebook ได้ มีเพียง เก้า ห้องเท่านั้นนะทุกคนมา enjoy กับสัตหีบอยู่ในตัวเมืองได้นะคะประทับใจดิฉันก็คือชุดว่ายน้ำที่เขาขายด้านล่างนี้ ถามว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำไหม ไม่มีนะคะ แต่ชุดว่ายน้ำมันน่ารักมากเลยค่ะ ก็ไม่น่าจะพลาดที่จะซื้อนะคะ ฉันชอบชุดนี้ ชุดนี้ค่ะ สวยไหมเนาะน้ำอีกที่น่ารักก็คือตรงนี้ทุกคน สวยไหม เดี๋ยวนะ นี่ น่ารักมาก เห็นไหม แล้วมีสีชมพูด้วยนะ สีชมพูเป็นชุดนะคะ คู่กันนะคะ เนี่ย คู่กัน น่ารักไหม ราคาพันถึงพันกว่าบาทนะคะ น่ารัก อันนี้แต่ว่าน่าจะโดนอันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ผูกโบ เห็นไหม เห็นไหมนี่กระเป๋าสวยงาม มาบีชอย่างนี้ก็ต้องแนวนี้ค่ะทุกคน เป็นมุมที่น่ารักมากระหว่างทางเดินนะคะ ไปอีกชั้นหนึ่ง กรุบกริบมาก ฉันก็มาถ่ายรูปเล่นนะคะทุกคน เนี่ยดูสิมุมนี้ เนี่ยสามารถหยุดถ่ายรูปได้ หรือไปเป็นไอเดียนะคะ ในการตกแต่งได้นะคะ พักผ่อนในความแบบ เป็นเมืองในสัตหีบนะคะ ไปพักผ่อนไหมคะ ที่สัตหีบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับนางฟ้าฉาบฉวยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูค่ะ ที่สัตหีบนะคะ นี่ค่ะ เปิดมาโอเค ว่าโรงแรมเนี้ยมันอยู่ในตัวเมืองนะคะ ดังนั้นมันก็จะเป็นตึกราบ้านช่อง แต่ตรงที่สวยงามก็คือต้นไม้ค่ะ นี่เห็นไหม พักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยค่ะ ส่วนด้านในค่ะ ก็เตียงดูดิ ดูกำพงกำแพงนะคะ นี่ไม้นี่น่ารักกรุบกริบเนาะเหมือนแบบสมัยก่อนไงทุกคน ตีเตียงปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเนาะเออเขาวางไว้บนเตียงเลยดูแบบว่าเป็น decoration ที่แบบเก๋ๆนะคะ ด้านในห้องก็จะมีที่แขวน เห็นไหมแล้วก็นี่นะคะโต๊ะแป้งสวย นี่ให้มาดูด้านในห้องค่ะ ห้องน้ำค่ะ ก็จะมีฝักบัวนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ในสัตหีบสวัสดีดิฉันเอง นะคะ อันนี้คือเสื้อผ้าดิฉันเองนะคะ สิ่งที่เขาให้ในห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแก้วอันสุดแสนน่ารัก แล้วก็ three in one coffee นะคะ Wi-Fi มีแน่นอนนะคะ โอเค ไดร์เป่าผมค่ะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ก็น่าจะมีน้ำตรงนั้นแล้ว โอเคไหม ฉันชอบในความเสื่อของเขาทุกคน เตียงก็จะประมาณอันนี้หกฟุตนะคะ ห้องอยู่ด้านหน้านะคะ ราคาเดียวกันนะคะ ก็ลดอยู่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท เขาให้เบียร์เลือกแต่เบียร์เลือกห้องอีกห้องไปแล้วนะคะ ก็นี่ฉากเฉิกก็เขาเรียกว่าว่าอะไร wallpaper หรอ แต่นี่เขาวาดเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สวยตรงที่เห็นไหมโคมไฟ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นการปลูกเอ่อวางต้นไม้ เพราะว่านี่เป็นเป็นโรงแรมในเมือง นี่น่ารักไหม โห ดูดิ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ในราคาเดียวกันเตียงหกฟุตนะคะ คนตอนนี้นะคะ มากินอาหารญี่ปุ่นค่ะ ตลกปะ ก็คือว่ามาสัตหีบ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวอะไรเยอะนะ แต่ก็คืออดใจไม่ได้ วันนี้มาเจอร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนแนะนำมานะคะ ชื่อว่าร้านซากานะจ้า เดี๋ยวลองไปดูด้านในกันนะคะ บรรยากาศด้านนอกก็คือเบสิกนะคะ แบบว่าง่ายๆ เข้าถึงได้ง่ายเลย เราไปดูด้านในกันนะคะ ในเรื่องบรรยากาศนะคะ เปิดประตูสไลด์เข้าไปแล้ว ด้านในก็คือจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบสไตล์แบบเอ่อนั่งง่ายเข้าถึงได้ง่ายเนาะ โอเคฉันเป็นคนชอบซุปกิมจิก็เลยสั่งมากิน นี่ซุปกิมจิดู โอ้โห มันคือจานใหญ่มากนะคะ ถ้วยถ้วยถ้วยใหญ่มาก ดูความเต้าหู้ ดูดูดู นี่นะคะซุปกิมจิค่ะ ว้าวนะคะ แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม ถ้วยละสามสิบบาทค่ะทุกคน นี่ดิฉันก็นั่งเปิดคอมไปด้วย ทำมานู่นนี่นั่นไปด้วย ดูสิ นี่ ร้อยกว่าบาทนะเบียร์จำได้ อันนี้นะคะ ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ดูดิ ก็คือเมนูแซลมอนค่ะทุกคน ดูความน้องเขาเรียงแถวดู นี่ทั้งหมดเลิศมากนะคะ แล้วก็แน่นอนต้องมีซุปนะคะ มิโซะ ที่แบบถ้วยละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคน เลิศมากนะคะ อร่อยมาก อืมต้องมาชิม นะคะราคาวันนี้นะคะกินกันไป หนึ่งพันสามสิบสาม บาท อุ้ยดูสิ กี่อย่างเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆก็ recommend ให้มากินกันนะคะ